สวัสดีครับพ่อหอยคร
สวัสดีครั
บั
บ
อันนี้เฮ็ดหยังอยู่ครับพ่อหอยนี่
สิล่างแผลว่าท่านพอดีมากก่อน
ฮะ กำลังสิล้างแผล
แมน พอดีมากก่อนก็เลยไทยซีก่อน
ถ่ายให้แนวทาง FC ซะก่อน
อันนี้ท่านที่สอน
จังค่อยสิล้างแผล
ร้อยจีล่างแผล
FC นี่ สำคัญกว่าความเจ็บความไข้เจ้าของคนนี้นี่พ่อหอยนี่โอ้ยคักคักคัก
แมน มันใช้เวลาโดน ล่างใช้เวลาโดน
อ๋อ ล้างรอบนึงใช้เวลาโดนบ่ครับ
แมน
เอาคือว่าได้ยินว่าสิไปถอดแล้วครับเหล็กนี่
เขาบ่ถอดให้เขาว่ากระดูกว่าท่านได้ต่อกันแค่คักว่าซั่น
แน่ เอาม
มันบ่แข็งโต
ันหมอผู้เดียวกันบ่ครับนี่ตรวจแต่ละเทื่อนี่
ผู้เดียวกัน
แน่ รอบก่อนไปมาคือว่าสิใกล้สิได้ถอดแล้วสิถอดแล้ว
แมนว่าสิถอดให้รอบก่อนบ่ถอด
อ๋อ
รอบนี้นัดไปอีกไปเอ็กซเรย์เบิ่งอีก
ครับ ครับ
ว่าสิถอดแต่สิถอดบ่ถอด
เอา
เพราะว่าเขาต้องเบิ่งแผลภายในเขาว่ามันตรวจคักไปเขาค่อยมั่นใจจังซี่นะ
ครับ เพราะว่า ไปมารอบที่แล้วนี่เห็นว่ามีกำหนดการที่จะถอดแล้ว
แม่น
บัดนี้ไปอีกรอบนี่ว่ากระดูกต่อกันยังบ่ดี
ยังบ่ดีคัก
อ๋อ
ยังบ่แข็งโต
ครับ
กระดูกบ่ทันได้แข็งโตคัก เขาต้องให้กระดูกแข็งโตคัก
ครับ
แม่น
รอบนี้ไปเพิ่นเอ็กซเรย์เบิ่งบ่ครับ
ไปเพิ่นเอ็กซเรย์เบิ่งรอบนี้
ไปรอบนี้
แม่น
โอ้รอบที่แล้ว เพิ่นบ่ได้เอ็กซเรย์
รอบที่แล้วก็เอ็กซเรย์ทุกรอบ แต่ว่า เพิ่นมาเคาะขาเราเบิ่งเพิ่นเอาอัน
ค้อนน้อยๆบ่ครับ
บ่อันเหล็กอันหมอเพิ่นน่ะ
ครับ
เหล็กคีบเหล็กเยอะเพิ่นน่ะเปาะเปาะเปาะยังไม่อยู่ตัวดี
ยังไม่อยู่ตัวดีอ๋อแสดงว่าเครื่องเอ็กซเรย์ไปสองรอบนี่ใส่คนละเครื่องกันล่ะผมว่า
แม่น <laughs> ไปสุดที่เพิ่นสิว่าจังได๋หมอก็เลยก็บ่รู้คือกัน
ครับ นึกว่าหมอคนละคนโอ้ยเนาะ
หมอผู้เดียวกัน
วันที่29ไปอีกรอบนึง
วันที่ 29ไปอีกรอบนึง
ใกล้แล้วแต่สันใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
เอากะ ไอ้นั่นกะ เรื่อง ความเจ็บความไข้เนาะ
แม่นครับ
พ่อหอย ใกล้แล้วล่ะ
ใกล้แล้วล่ะ
ใกล้จะได้เอาออกใกล้จะหายใกล้จะได้ย่างแล้วจังใดก็ได้ยังได้ก็ให้พ่อหอยหายไวๆครับ
แม่น ย่างได้เนี่ยก็ให้
ครับ มานี่ เอ้าเรียงตัวเลขเขาที่บัดนี้ครับพ่อหอย
ครับ
สองงวดแล้วนี่ครับพ่อหอย
สองงวดออกตัวเก่า
ออกตัวเก่าสัญจร
แม่น สัญจร แต่ว่างวดนี้ เป็นเลขฝัน
สองงวดที่หลุดเลขสัญจร
เลขสัญจร
หลุด
หลุด
หลังจากที่เข้ามาสี่
แม่น
หลุดสอง
หลุดสอง
แล้วก็เข้าอีกสี่ป่ะพ่อหอย
แม่น <laughs>
เอาอย่างซั่นเนาะหอยเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่างวดนี้ฝันแล้วว่าติ
ฝันแล้ว
คักบ่ครับความฝันคิดว่า
ฝันแบบนี้เดี๋ยวสิสองความฝันให้ฟัง
เอาลองเล่าเบิ่งครับหอยครับ
ฝันว่าคือจะไปอันนี้ล่ะไป ว่านแห
ไปว่านแห
แม่นคือจะไปว่านแห บัดนี้บ่ได้ว่านไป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 พุ่นว่าซั่นเขาไล่หนีไปนอนอยู่พุ่นว่าซั่น
เอา
มันสิไปว่านว่าบ่ได้หยังว่าซั่น
ครับ
285ซื้อเอารถไปหยังเราเคยกินว่า285ว่าซั่นเขาว่าจังซี่แหม
โอ้สิมาว่านแหเฮ็ดหยัง ไปพุ่นไปหากินเหล้า
ไปหากินเหล้าเมื่อวานแห
285เคยกินบ่
แม่นไปหากินเหล้าเคยกินว่าเรา285ว่าซั่น
โอ้ยคนสิไปหาป่ามากินไล่ <laughs> ไปกินเหล้า
อันนี้ความฝัน
อันนี้คือความฝัน
แม่น เขาไล่หนีจาก หมองหาป่าเขาบอกว่าไปหากินเหล้า285ว่าซั่น
285เคยกินบ่
เคยกินบ่
อืม
ว่าสิบ่อันนี้จ้อยมันเป็นความฝัน
ครับ
ว่าออกไป ฝันแบบนี้ล่ะแล้วก็ เลขล่างนี่มัก88อันนี้มัก
โอ้
88
88เป็นเลขมักซื่อๆมันบ่ครับ
มักแต่ว่าก็อ่านว่าเลขงวดนี้ คันวิ่งวิ่ง8
ถ้าวิ่งวิ่ง8ไปเลย
8ตัวเดียว
โอ้ คือสิมัก 8แต่พอหอยไปหาปลากับบ่ทันได้หอยว่านฮอดแหเขาก็ไล่หนีหรอกแหมคือสิมัก 8 ปลา
มันเป็นจังซั่น แม่นเขาไล่หนี เขาบอกว่าไปนอนอยู่พุ่นน่ะ เคยกินว่าเรา285ว่าซั่น
อืม
เขาบอกว่าจังซี่เลย <laughs> ในความฝันดิ
ครับ
มันแปลกๆนะก็เลย ลอง เบิ่งลองดู
อืม ปลากับบ่ทันได้บ่
ป่ากับบ่ทันได้เขาบอกมานอนกินเลย
ครับ มันนอนกินเหล็ก <laughs> นอนกินเหล้า
มานอนกินเหล้า285ว่าซั่นเขาว่า
<laughs>
อันนี้ความฝัน
แต่ว่าพอหอยคือมัก8คือให้วิ่ง8เนาะครับงวดนี้
8มาอย่างเดียว
8แน่นอน
แน่นอน ถ้าสิบนสิล่างบ่รู้
ครับ
คันมันวิ่งก็ได้
บนล่างบ่ฮู้แต่ว่ามาแท้ๆ8
บ่ฮู้ มาแท้ๆ8
โอ้คือส่งมั่นใจแท้เนาะ
มั่นใจ เพราะว่าเขาเอาไม่กินบ่ได้เดี๋ยวนี้เห็นตัวเลขพร้อมนะในแก้วเรานะ เขาเราไม่กินเลยนี่285นะ
เอาได้กินพร้อม
ได้กินเหล้าไหมว่า
บ่แม่นเขาเว้าซื่อๆ
บ่แม่นเขาเว้าซื่อๆในแก้วหันเลี้ยวไปเลย285พร้อมดิ
โอ้
อันนี้เนี่ยเลขแบบว่ามันฝันเห็นมันไป
ครับ
นำเหล้า285ฮือว่าซั่น
เออ
กูคือบ่ได้กินเหล้ามา20กว่าปีแล้วว่าซั่นกูคือสิมากินเหล้าบัดนี้ว่าซั่นเมื่อขึ้นมาโอ้ยฝันหามึงเอ้ยว่าซั่น
เออ
อันนี้เรียกฝัน
โอ้ยสมบ่แม่นความจริงเด้เนาะสิเอาคักๆดิ
เอาไว้คักจนมันเป็นไปแล้ววะ อันนี้เลขฝัน เขาเอาเรามาให้กิน
ครับ
ว่าจะไปว่านแหดิ
ครับ ปลาก็บ่ได้ดอกปลาแม่นบ่
ปลาก็บ่ได้
แต่ว่าหังได้กินแต่เหล้า
เขาให้ ได้กินแต่เหล้าเขาบอกขึ้นมากินเหล้า
ครับ
พูดนะ กินเหล้าอยู่พุ่นนะว่าซั่นไปกินเหล้าอยู่พุ่นว่าซั่น เขาเอาให้กินอย่างดีเลี้ยวไปเบิ่งนี่แก้วเหล้าในความฝันเนาะ
ครับ
285นั่นนี่เขายังบอกอยู่
ตัวเลขก็มีพร้อม
มีพร้อม
ปากเขาก็เว้าพร้อม
ปากเขาก็บอกพร้อม
ปัดโทษปัดโทษปัดโทษ
นำเหล้าลงไปรถ285เศร้ากินมา20กว่าปีแล้วนี่
ครับ
ว่าสิใส่เพิ่นอยู่ได้อย่างละ50-60 บาทอยู่นี่
<laughs>
อันนี้เลขฝัน
เลขฝันเนาะ
แมน
แต่ว่ากะฟังไว้เนาะพ่อหอยเนาะเพราะว่านี่เป็นความฝันของพ่อหอย
แมน แมน
ครับแต่ว่าที่จริงนั่น ตัวเลขของพ่อหอยกะ2งวดแล้วที่หลุดมาเลขสัญจรมานี่
ลุดมาแมนครับแมน
ครับหลุดเลยบาด
ลุดเลย
นี้บ่สัญจรบาดนี้
อันนี้ก็บ่รู้ว่าสัญจรหรือบ่สัญจร
บ่สันดอกบ่สิสันฮอด3งวดพุ่นบ่คือจังได
เพราะว่า มันฝันแบบนี้
ครับ
ลัทธิแบบนี้นี่ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง
ครับ
ขันมากกะลองหยอดเบิ่งจะ ลดหางลอตเตอรี่ไว้
จังหน่อยจังหน่อยเนาะ หาลอตเตอรี่ไว้
ซื้อลอตเตอรี่ไว้จะเล็กจะน้อย
บาดนี้ มื้อนี้มันวันที่23แล้วเด้ครับพ่อหอย
23แม่น
ฝันเทื่อเดียวนั่นบ่ครับ ฝันเทื่อเดียวบ่ครับ
ฝันเที่ยเดียวแต่อันเรียกออกมาแล้ว
ฝันเทื่อเดียวเลยแต่ว่าก็จัง ที่จริงแล้วโดยปกติแล้วพ่อหอยก็บ่ฝันซ้ำฝันซ้างหรอกเต็มที่งวดหนึ่งฝันจะประมาณมีอยู่2 เต็มที่มีอยู่2เทื่อ
แม่น สองเทื่อ แม่น
เท่าที่เขามาหาพ่อหอยนี่
แม่น แม่นนะครับ
ครับมีได้เลขมีย้ำเลขหรือว่ามีมาเปลี่ยนเลขมีเขานั่น
แม่น แม่น
คือฝันเทื่อแรกปุ๊บ
แม่น
ถ้าได้ตัวเลขปุ๊บกะ รอบที่2บ่ย้ำก็คือเปลี่ยน
เพื่อเปลี่ยน
ครับเท่าที่ติดตามแนวทางของพ่อหอยมา
แม่น เป็นจังซั่นลัทธิฝันมันเป็นจังซี่
นะครับ ครับอันนี้คือลัทธิของพ่อหอยนะครับเนาะ
แม่น สิบ่ฝันซ้ำซาก
ครับ
บ้านออกไป นอนไปก็ธรรมดารับไปซื่อๆ
เอาจังไดกะเอาเด้อปู่เอ้ยเพราะว่า
กดสุดๆพุ่นแล้ว
คันสิหลุดจังซี่นี่บ่ได้เฮ็ดบ่แล้วแท้ๆบ่ศาลงศาลาบ่ได้เฮ็ดซ้ำล่ะแหมบ่แม่นว่าบ่แล้ว
บ่แล้วครับ แม่น
แนวสิเฮ็ดสิสร้างอยู่นี่ก็สิบ่พอได้ตัด
บ่พอ
ฐานสิตั้งแท่งน้ำนี่ก็ ยังบ่ได้ฮอดใสอยู่
บ่ทันได้ฮอดไสมันบ่มีทรัพย์พุ่นน่ะทรัพย์มา
ครับ เสาก็ มัดเหล็กได้แค่3ต้น
ถามต้น
ต้นที่4
ว่าสิเอางวดเมื่อกี้นี่ล่ะเพิ่นบ่เข้าซะ
มันว่าเขาสา
แม่นก็เลยหลุด
ครับ ก็เลยบ่ได้เสาเพิ่ม
เขาเลยบ่ได้เสาเพิ่ม
เอาจังไดก็ งวดนี้ก็ อาศัยบารมีปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางนี่แหล้วเนาะพ่อหอยเนาะ
แม่น อันนี้เป็นความฝันเพิ่นบอกว่ากินแล้วแต่ว่ากินแล้วล่ะเรานี่ว่าเอาไป
ครับ ครับ
เรา 285อันนี้ความฝันในความฝัน
ครับ ครับ
เขาบอกเลยว่า
ครับ
285เรานี่ กำลังหยิบแก้วมากิน 285ก็เห็นอยู่ในแก้วแล้วนะ
ครับ
โอ้กูได้กินเหล้า285แล้วว่าเจ้าของเมาหวานนี่ เอามันคือผิดชี้ว่าซั่น
ครับ
กูว่ากูสิบ่กินเหล้ามานี่20กว่าปีแล้วว่าซั่นมาโอ้ยฝันบ่ได้เจ้าของฝัน
ครับ บัดนี้ อันนี้คือเป็นตัวเลขความฝันเนาะพ่อหอยเนาะบัดนี้ งวดนี้ งวดใดพ่อหอยจังค่อยสิได้ทำพิธี
คิดว่า หม้อสิเข้าพรรษาพุ่นล่ะ
เอามันมอแล้วดิครับนี่
มออยู่แต่ว่ามันตกลงกับปูไว้อยู่
โอ้ครับมอนี่คือว่าใกล้ๆจะเนาะใกล้ๆจะเข้าพรรษาเนาะ
แม่น
เขาเอิ้นว่ามอ
แม่นครับ
ใกล้ๆจะเข้าพรรษาตอนนี้ก็วันนี้วันที่22เข้าพรรษามันก็สิ้นเดือนหน้าท่านตัว
สิ้นเดือนหน้า
ครับ
ครับแม่น
เหลือเวลาอีก3เหลืออีก3งวดกับเข้าพรรษา
3งวด
ครับประมาณ3งวด
แต่ว่า สิทำพิธีก่อน3งวดอยู่ดอก
ครับ
ถ้ามันได้กินได้ทานน้ำเพิ่น
ครับ หาเทื่อปูเพิ่นมาให้
แม่นให้ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ครับก่อนเข้าพรรษา
แม่นก่อนเข้าพรรษา แต่ว่าช่วงนี้ก็อาศัยความฝันหันบ่ฝันแล้วก็
FC ก็ท้าถ่าดิเลขทำพิธีบ่หอยก็ได้ พอเลขทำพิธีเคยเข้าเนาะ
มันเข้า
3งวดติดพุ่นเนาะเลขทำพิธี
เลขทำพิธีมันเข้า แต่ว่าเลขฝันนี่บางเทื่อโดนๆฝันแบบนี้ก็ เข้าคือกันดิ
แม่น
มันฝันแปลกๆ
ครับ
มันบ่ได้ว่าเฮาสิฝันแทบสิสู่คืนนี้สินะ มันก็
เลขฝันก็บ่ธรรมดาคือกันในส่วนของพ่อหอย
แม่น
ครับ
เลขฝัน
เลขทำพิธีก็ไม่ธรรมดา
ธรรมดา
นะครับเพราะฉะนั้นงวดวันที่1กรกฎาคม2500อุ้ยเว้ากันตั้งโดนเรื่องเอาตัวเลขให้ FC เบิ่งพ่อหอยโอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ย นะครับนี่ก็คือแนวทางของพ่อหอย นะครับ งวดประจำวันที่ ครับ ไปไหนพ่อหอย งวดประจำวันที่1กรกฎาคมครับผมเลขฝันพ่อหอย285นะครับล่างนี่88ในส่วนของเลขล่าง88เป็นเลขชอบซื่อๆดอก
เลข
ส่วน
เลขชอบ
ครับเลขฝันก็คือ285
แม่น
นะครับกินแล้ว
กินแล้วเราน่ะ285
ครับกินแล้ว ได้กินคักๆงวดนี้
กินคัก
<laughs> แต่ว่าถ้าวิ่งก็คือ8เลย
8เลยตัวเดียว
8ตัวเดียวนะครับ อ่ะโอเคครับพ่อหอยจังใดก็มื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับผมรบกวนพ่อหอยซ้ำนี่แหละครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับ